เสร็จนะ มันบางคนบอกว่าสร้างวัดเนี่ยอย่าเพิ่งสร้างเสร็จหลังคาโบสถ์เปิดสร้างแล้วเราเหลือประตูนิดเดียวนะแต่เว้นไว้ก่อนอย่าเพิ่งทำเสร็จเดี๋ยวหลวงพ่อแกตาย เพราะแกจะอยู่จนโบสถ์เสร็จนะอันโบสถ์จะไม่เสร็จก็ค้างนิดนึง นะเพราะยังไม่เสร็จท่านหลวงพ่อก็ยังไม่ตายนะ อิทธิบาทสี่นี่สำคัญนะถ้าเราไม่มีฉันทะไม่มีเป้าหมายเราจะอยู่เพื่อลูกหลานอยู่เพื่อทำอะไรเนี่ย มันก็ไม่มีเยื่อใย ไม่มีเหตุผลในการอยู่มีแต่เหตุผลในการตายคนจะฆ่าตัวตาย จริงไหม วันคริสต์มาสมาถึงซื้อต้นคริสต์มาสไปที่บ้านไม่มีใครอยู่สักคนหนึ่งฉลองคนเดียว ดีไหม มันเหงาอะยิ่งเจอต้นคริสต์มาสยิ่งเหงาใหญ่เลยลูกหลานไม่อยู่ด้วย ถูกไหมแต่ถ้าเราอยู่เพื่อคนบางคนอยู่เพื่อลูกหลานอยู่เพื่อทำงานบางอย่างเนี่ยจะทำให้ชีวิตเรามีความยืนยาวแล้วเรา ยินดีที่จะ ฝ่าฟันยินดีที่จะทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้มันถึงที่หมายหรือว่าให้ประสบความสำเร็จ อันที่สองอารมณ์นี่สี่ออันที่สองอารมณ์ รักษาอารมณ์ให้ดีอย่าให้ตื่นเต้น อย่าให้หดหู่ท้อแท้อันนี้ฝึกสมาธิช่วยได้ ถูกไหม อุเบกขาวางใจเป็นกลางอะไรเกิดขึ้นก็อย่าดีใจเกินไปเดี๋ยวมันจะแฟบ ยิ่งฟูมากเดี๋ยวยิ่งแฟบ ยิ่งฟุบถูกไหมเพราะฉะนั้นคนผ่านโลกมามากเนี่ยจะวางใจเฉยๆใครที่อยากปู่เย็นนะปู่เย็นจะว่าพูดเสมอชีวิตเราอย่าไปเบื่อมันคงที่ ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่หนาว คืออะไรผ่านมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะอารมณ์ท่านเป็นกลางๆสามดูแลอาหาร ยิ่ง ก็ถึงหลักกินน้อยตายยากกินมากตายเร็ว จริงไหม คนกินน้อยไม่ตายง่ายหรอกนะคนกินมากอ่ะเดี๋ยวมีอันนั้นผิดสำแดงนี่ผิดสำแดงตลอดนะแล้วร่างกายจะใช้งานหนัก สี่อากาศ อากาศบริสุทธิ์ มันไม่ใช่ว่าเราหายใจแล้ว สดชื่นอย่างเดียวเนี่ยมันซ่อมแซมส่วนของร่างกายด้วยนะ ลมหายใจนี่มันเป็นฟื้นฟูพลังทุกอย่างขึ้นมาถ้านักฟุตบอล กระดูกหัก ห้อยออกซิเจนนะเต็มที่เนี่ยหายเร็วกว่าอีกคนหนึ่งซึ่งรักษาปกติอย่างที่เดวิดแบ็คแคมเป็นตัวอย่าง กระดูกร้าวเนี่ย ก็ต้องให้ออกซิเจนเพิ่มเลยเพราะออกซิเจนมันจะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายทุกส่วนให้ดีขึ้นรวมทั้งสมองเราด้วย บางบริษัทเนี่ยนะให้พนักงานพก น้ำไว้ที่โต๊ะเลย แล้วก็บอกว่าให้จิบน้ำทุกชั่วโมงชั่วโมงละ1จิบเพราะอะไรในน้ำมีอะไรคุณโยม ในน้ำมัน H2O มีออกซิเจน กินปุ๊บสมองมันจะเพิ่มออกซิเจนในสมองทุกชั่วโมง ดีกว่ากินกาแฟถึงบอกว่าดื่มน้ำบริสุทธิ์ทุกวันให้เพียงพอนะมีประโยชน์นะได้ออกซิเจนด้วย ข้อ6ข้อ5ออกกำลังกาย ออกกำลังกายอิริยาบถต่างๆสำคัญมาก เพราะถ้าเป็นพระป่าอิริยาบถเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนสมดุล แต่พระบ้านนี่ไม่แน่รับแขกทั้งวันนะ โยมมาแทบจะไม่ได้ลุกจากที่นั่งเลยเดี๋ยวโยมชุดนี้ไปชุดนั้นมานะมาดูดวงบ้างมาปรึกษานั่นบ้างนี่บ้างถวายสังฆทานแทบจะไม่ได้ลุกเลยนะลุกก็แค่ไปนั่งฉันแต่ก็นั่งรับแขกต่อเนี่ยเดี๋ยวนี้ป่วยนะ นั่งดูทีวีทั้งวันป่วยนะ แม้แต่นั่งสมาธิทั้งวันก็ยังป่วยเลยคุณโยม มีวัดวัดหนึ่งนั่งหลับตาทั้งวันเนี่ย หมอเอ็กซเรย์ดูกระดูกต้นคอกับกระดูกสันหลังมีหินปูนจับ เอี้ยวคอไม่ได้ไปไหนก็ไปทั้งตัวเนี้ยไปต้องไปทั้งตัวเพราะกระดูกสันหลังกระดูกต้นคอมีหินปูนจับเวลาเราทำจัดกระดูกเนี่ย หมอฝรั่งก็จะให้เราไปเอ็กซเรย์เขาไม่เอ็กซเรย์ให้นะบอกไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลไหนก็ได้แล้วเอาผลเอ็กซเรย์มาให้เขา เพื่อที่เขาจะได้ยืนยันไงว่าคุณเนี่ยมีกระดูกต้นคอนี้นี้นี้นะกระดูกสันหลังคอนี้คอนี้เป็น หินปูนจับได้เห็นไหม คือเขาไม่เอ็กซเรย์เองเดี๋ยวถามว่าเขาโมเมนะไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลไหนก็ได้แล้วเอาผลมาให้เขาแล้วเขาจะชี้ให้ดู เดี๋ยวเขาจะรักษาข้อนี้ข้อนี้ให้เรานะ อันนี้ก็คือเพื่อความปลอดภัยของเขานะ นี่ถ้าเป็นแบบโบราณยิ่งดีนะเราจะมีน้ำมันงา มีอะไรใดมีน้ำส้มสายชูอะไรมีทาตรงนั้นทาตรงนี้เพื่อให้มันซึมซับเข้าไปรู้จริงหรือไม่จริงนะแต่ว่านั่งสมาธินานเกินไปนั่งนิ่งทั้งวันเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันกระดูก หินปูนเกาะ พังผืดเกาะเนี่ยโอ้โหเจ็บมากเราไปนวดทีนะต้องร้องโอดโอยกัน เอาข้อ6เอนกายเขาอ่านแล้ว เอนกายนี่คือพักผ่อนที่เพียงพอ คนทำงานจริงจังนอน4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงเนี่ย ไหว แต่ไม่นานก็ตายอายุ40 กว่า50 กว่าตายแล้ว เพราะมันนอนน้อยพักผ่อนไม่พอมันเอนกายก็สำคัญนะ พระเจ้าเรานอนเท่าไหร่คุณโยม นอน4 ชั่วโมงกลางคืนแต่กลางวันท่านเข้าฌานด้วย พระเจ้าท่านไม่มีกิเลสแต่พวกเรากิเลสเยอะไหม เรากิเลสเยอะมากแล้วเรานอน4 ชั่วโมงพอไหมไม่พอเราไม่สามารถจะผ่อนคลายเพียงพอนะสมาธิกลางวันเราก็ไม่นั่ง พระเจ้าท่านนอน4 ชั่วโมงจริงเที่ยงคืนท่านประทับเสียสายญาติตี 4ท่านตื่นแล้ววางแผนวันนี้จะไปบิณฑบาตสายไหนนะพุทธกิจ5 ประการแล้วก็ออกบิณฑบาตเดินแล้วก็ฉันแล้วก็กลับมาสอนพระภิกษุตอนเย็นสอนชาวบ้านตอนกลางคืนรับแขกเข้ามาก็สั่ง แล้วเทวดาเที่ยงคืนก็จำวัด <coughs> ถ้านอน4 ชั่วโมงพอแล้วถ้าจะมีเวลาเข้าฌานด้วย แล้วพวกเราเป็นไง นอนตี 1เก่งพระพุทธเจ้าอีกนะ ทีวีเลิกตี 1พอดีแล้วก็นอนนะ ตี 5ก็รีบตื่นเดี๋ยวรถติดนะก็นอน4 ชั่วโมงครับพระพุทธเจ้าแต่กลางวันนี่เครียดมากนั่งหลับบ้างอะไรบ้าง เราใช้ชีวิตแบบท่านไม่ได้เพราะว่าเรา เราอาจจะจิตใจเราไม่ได้ระดับนะเราแค่ระดับรถกระบะหรือรถซาเล้งท่านรถ10 ล้อ เราไปทุกของหนักไปท่านเราก็ตายเร็วนะ เสร็จ พระเจ้านอน4เศรษฐีนอน6ยาจกอย่างพวกเรานอน8อันนี้ยิ่งนอนนานงานยิ่งน้อยเงินยิ่งเหลือน้อยนะมันก็เอนกายบ้างแต่ว่าไม่ใช่มากเกินไปนะถ้านอน10 ชั่วโมงได้เป็นนางงามนะ นอนนานกว่านั้นก็ปัญญาอ่อนนะ อันนี้7เอาพิษออกเอาพิษออกตั้งแต่อุจจาระ ประจำสม่ำเสมอไหมเดี๋ยวนี้มีสมุนไพรล้างโมกมันใช่ไหมมูกมันในลำไส้มีดีท็อกซ์สารพัดชนิดนะ ส่วนล้างพิษตับโยมจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่โยมนะ แต่อาตมาคิดว่าทุกอย่างเนี่ยอย่าทำเกินไป ไอ้ที่ตายเนี่ยเพราะป่วยอยู่แล้วแล้วไปทำหนักเกินไป ทำมากเกินไปดื่มน้ำมันมะกอกเป็นลิตรๆเนี่ยมันก็ไม่ไหวหรอกนะ แล้วโยมดื่มน้ำมันมะกอกโยมต้องทำดีท็อกซ์ต่ออีก7 วันนี่บางคนไม่ทำให้ครบสูตรนะทำเฉพาะบางส่วนแล้วไม่ทำทั้งหมดแล้วคนไทยที่เก่งมากเรื่องเอามาบางส่วนเนี่ย เล่นโยคะก็เล่นเพื่อสวดทรงไม่เคยเอาเรื่องสมาธิมาเลยนะงั้นคนไทยเราจะเอาทุกอย่างเลยของฮินดูเอาของมุสลิมเราก็เอานะเอาอาหารอะไรก็มาเอาสเต็กหมูสเต็กเอาสเต็กเข้ามาแล้วทำเป็นหมูสเต็กนะมุสลิมยังกินไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเป็นสเต็กเนื้อสเต็กไก่เราก็มาทำนะ แต่เรามาเฉพาะที่เราต้องการเราไม่ได้เอาจิตวิญญาณมาด้วยไม่ได้เอามาทั้งหมด เอาพิษออกนี่เราก็ต้องให้มันเหมาะกับร่างกายเรานะถ้าเป็นคนเจ็บป่วยเราก็ต้องรู้ว่าไหนเป็นจุดอ่อนของเราแล้วก็เป็นความจำเป็นนะ บางคนเนี่ยชอบ หรือว่ามีท่านหนึ่งเสียชีวิตไปเพราะโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ไม่รู้หรือแม้แต่พระกรรมฐานเป็นมะเร็งเนี่ย เอามาโจมตีดูสิหลวงพ่อองค์นั้นยังเป็นมะเร็งเลยนะแต่ว่านั่งสมาธิไม่ได้ป้องกันมะเร็งนะเขาไม่ได้บอกว่าฟังนั่งสมาธิแล้วมันจะไม่เป็นมะเร็งนี่นะมะเร็งเป็นที่ลำไส้ที่เป็นที่อวัยวะ นะพระนั่งสมาธิเป็นมะเร็งก็มีเยอะนะคุณโยมไม่ใช่ไม่จะไม่เป็นไม่ได้รับรองนะ คนล้างพิษหลายคนก็ตาย แต่ตายอายุ80 กว่า 90 กว่านี่มันต้องเคารพแล้วนะไม่ใช่ว่าทำไมจะตายได้อ่ะอ้าว คนอายุตั้ง80-90 มันไม่ตายมันก็เหลือเกินแล้วนะท่านอาจจะมีความรู้ในบางในทางการแพทย์หลายๆอย่างนะแต่ท่านก็ต้องตายเหมือนกันนะ แล้วก็สุดท้ายนะเวลาหมดนะ อาชีวะ การเลี้ยงชีวิตนะ การงานเนี่ยพุทธศาสนาก็สอนนะอย่าโลภมากไม่ต้องไปทำผิดศีลห้าค้าอาวุธค้ายาพิษค้ายาเสพติดค้ามนุษย์ นะ ค้าเนื้อ ที่จะทำให้คนสัตว์ถูกฆ่าเนี่ยค้าสุราค้าอะไรเนี่ยไม่ให้ทำ เพราะการส่งเสริมอาชีพที่ได้เงินง่ายๆ แต่ทำลายสังคมทำลายศีลธรรมเนี่ย ผลกรรมที่เกิดขึ้นมันจะทำลายเราทำลายลูกหลานของเราทำลายสังคมเราด้วยนะเพราะฉะนั้นเราได้เงินน้อยหน่อย แต่เราภูมิใจเรามีความสุข มันจะเกื้อกูลให้อายุยืนนานสุขภาพดีทั้งกายและใจมากกว่า โยมขายหนังสือโป๊ได้เงินเยอะกว่า แต่เราไม่มีความสุข ขายหนังสือธรรมะได้เงินน้อยกว่าสมมตินะ แต่เราภูมิใจถูกไหมฉะนั้นช่างภาพบางคนเนี่ยไปถ่ายรูปธรรมชาติกับถ่ายรูปเปลือย อันแรกเนี่ยมันกล้องเดียวกันแต่มันไม่ได้เงิน แต่มันช่วยทำให้คนมีความสุขและมีคนรักธรรมชาติ ไปถ่ายรูปได้เงินเยอะทำลายสังคมไม่อยากให้ใครรู้ สมัยที่มาอยู่สวนโมกนะมีช่างภาพคนหนึ่งของนิตยสาร ไทยคลาส เขาไปถ่ายรูปอาจารย์พุทธทาส รูปพระอาจารย์ออกมานี่สวยมากเลยนะฉากหลังเป็นสีดำคมมากเส้นผมสีเงินเนี่ยนะสีดอกเราเนี่ยชัดเจน แต่เขาเล่าให้ฟังบอกว่าทุกวันทุกสัปดาห์ไปเยี่ยมแม่เอาเงินไปให้แม่ทุกสัปดาห์เลยเป็นหมื่นนะโดนแม่ด่าตลอด เพราะว่าลูกคนนี้เป็นช่างกล้องฝีมือดีถ่ายรูปนูดให้หนังสือ แม่รับเงินก็ด่าทุกที ก็มีสัปดาห์นั้นนะกลับมาจากชัยยาก็เอารูปท่านอาจารย์ท่าน3 รูปที่อัดแล้วไปให้แม่บอกแม่เที่ยวนี้ไม่มีเงินให้นะ1,000ก็ไม่มีให้นะเพราะว่า ไปทำงานให้วัดไม่ได้เงินเลยนะ เงินก็ต้องจ่ายค่ารถไฟด้วยตอนไม่มีเครื่องบิน ก็ เอารูปให้แม่แม่บอกโอ้ดีใจสาธุ แต่บอกแม่กูนี่ก็แปลกนะให้เงินเป็นหมื่นเนี่ยโดนด่าทุกที อาทิตย์นี้ไม่ได้มีเงินให้แม่นี่ก็โดนแม่บ่น แม่ดีใจชมใหญ่เลยลูกเนี่ยดีมากเลยที่ถ่ายรูปท่านอาจารย์พุทธทาสแล้วก็ได้รูปได้ดีใจกว่าเยอะเลยนะ แสดงว่ากล้องเดียวกันก็จริงคนช่างก็ช่างภาพคนเดียวกันแต่เป็นเพื่อนชวนไปถ่ายรูปธรรมชาติในสวนโมกถ่ายรูปท่านอาจารย์พุทธทาส มันมีประโยชน์มากอ่ะ ท่านเขาก็รู้สึกว่าปลื้มใจแม่ให้พรทุกทีแม่ด่า แล้วแปลกเวลาแม่ด่าเราชอบพูดว่าแม่เทศจริงไหม เวลาโดนด่าโดนด่าโดนตำหนิโดนนี่โดนสวดเลยโดนสวดโดนเทศซึ่งจริงแล้วเป็นคำดีนะแต่เราไม่ชอบใช้กับสิ่งที่เราไม่ชอบนะ ฉะนั้นอาชีวะการเลี้ยงชีวิตเนี่ยหนึ่งทำงานสุจริตสองกินอยู่พอดีแล้วจะเอาสารพิษเข้ามาในตัวเรา คนกินเหล้าสูบบุหรี่เนี่ยถือว่าเป็นมิจฉาวานิมิจฉาอาชีวะ คุณเลี้ยงชีวิตไม่ถูกต้อง เพราะอะไรที่เป็นสารพิษทำให้ร่างกายแย่จิตใจแย่ไม่ควรเอาเข้ามาในตัวเราถูกไหมจิตวิญญาณเราตกต่ำมันไม่ใช่เพราะในเรื่องทานอนามัยเนี่ยเดี๋ยวโยมไปเดินดูเทศกาลที่เขาทำไว้ดีมากเลยนะ การให้ของที่เป็นโทษเช่นให้เหล้าให้บุหรี่ ให้มีด คนโบราณก็ถือนะ ไม่ถือว่าเป็นทานนะ เพราะถ้ามีใครเอามีดมาให้เราปุ๊บเขาจะหยิบกันให้1 สลึงให้1 บาท เป็นการซื้อใช่ไหม เพื่อนเอามีดชนิดดีมาให้เราเนี่ยเอ้ยเอาเงินมาบาทหนึ่ง เราก็เอาหยิบมาบาทหนึ่งให้สลึงหนึ่งก็ได้ เป็นการซื้อขายนะไม่ถือว่าเอามีดมาให้เป็นของดีเพราะมีดอาจจะเป็นอาวุธเป็นสิ่งที่คนให้ความระมัดระวัง เอาสรุปนะ ถ้าเราปฏิบัติตาม8 อเนี่ยอันนี้เป็นการพูดสมัยใหม่นะ มีอิทธิบาท4ใช้ชีวิตแบบมีเป้าหมาย อารมณ์ดีอาหารดีอากาศดีออกกำลังกายเอนกาย เอาพิษที่เรากินเข้าไปทุกวันเนี่ยออกจากร่างกาย ไม่ได้กินเพราะทางปากนะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกอย่างเนี่ยเราต้องสำรอกออก ตอนโยมนั่งสมาธิโยมสวดมนต์นี่แหละเป็นการล้างพิษ ออกจากจิตใจของเรานะ เราไปฟังอะไรที่ไม่ดีมามันค้างคาใจเดี๋ยวฝันร้ายฝันลามกสวดมนต์ก่อนนอน พอสวดมนต์แผ่เมตตาเนี่ยนอนหลับสนิทนอนหลับฝันดี ถ้าจะฝันก็ฝันดี ไม่ฝันว่าไปเข่นฆ่ากับใครไม่ฝันว่าต้องหนีใครนะ นั้นพิษทั้งกายและใจก็จะถูกเอาออกทุกวัน โยมล้างร่างกายอาบน้ำวันละ 2-3 ครั้งแล้วโยมล้างใจบ้างไหม ถ้าโยมไม่ล้างใจเลยเนี่ยมันก็ธรรมดามันหมักหมมนานเข้านะครับมันก็ต้องเป็นพิษขึ้นมานะเพราะฉะนั้นเราต้องทำสิ่งที่ทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันของเราแล้วสุดท้ายอาชีวะ ทำงานใช้ชีวิตบริโภคถูกต้องแล้วรู้จักให้ทานด้วยอาชีวะนี่คือรวมถึงการกระจายทรัพยากรที่เรามีนะถ้าโยมทำอย่างนี้ได้เนี่ยไมตรีมิตรภาพหมู่คณะที่เราสร้างความเชื่อมโยงกันไว้ก็จะมีกำลังใจให้เราสามารถที่จะ มีชีวิตที่เป็นสุขได้นะก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลาให้คุณโยมได้มีโอกาสถามปัญหานะ
ค่ะมีท่านใด
อีกสัก 10 นาทีนะ
เดี๋ยวจะมีโยคะต่อ
เอามีโยคะต่อตอนนี้เลยใช่ไหม
ค่ะแต่ว่าอย่างนี้นะคะเนื่องจากว่าท่านอาจารย์ท่านเมตตานะคะท่านจะอยู่กับเราจนเย็นเลยนะคะจนจบรายการนะคะค่ะถ้าเกิดท่านใดยังมีคำถามในระหว่างช่วงที่ท่านยังอยู่ที่สวนโมกข์นี้ก็สามารถปรึกษาหารือท่านได้นะคะค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยว ค่ะ
งั้นอาตมาก็ถือโอกาสนี้ให้พรโยมก่อนนะ ตอนบ่ายมาก็ยังอยู่บ้างเพราะว่าจะมีบางคนมาสัมภาษณ์แล้วก็หารืออะไรบางอย่างงั้นถ้าใครมีอะไรก็มาปรึกษาส่วนตัว ก็ได้นะ ส่วนเรื่องทำสมาธิเดี๋ยวเอาไว้หาโอกาสปีหน้าก็ได้เนาะเราจะพาฝึกสมาธิผ่อนคลายเพื่อให้ จะเห็นว่าเทคนิคบางอย่างที่ เจริญสติเนี่ยมันช่วยทำให้ร่างกายจิตใจเราพ้นจากความทุกข์ได้จริงๆนะอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะเอาไว้มีโอกาสเราก็จะมาฝึกฝนกันต่อไปนะ ตอนนี้ก็ขอให้คุณโยมได้หลับตานะนั่งนิ่งหลังตรงนะ อาตมาแนะนำสมาธิแบบสั้นที่สุดนะที่จะสอนเด็กประจำเลยนะเรียกสมาธิ1 2 3นิ่งนะ ให้ทุกคนทำรู้สึกว่าเรากำลังจะถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะในโอกาสที่เราได้มาเยี่ยมสวนโมกข์กรุงเทพวันนี้นะ พอบอกทุกคนมาถ่ายรูปหมู่กันนะ สิ่งที่เราทำก็คือว่าจะวางแก้วน้ำวางหนังสือ วางข้าวของที่เราถืออยู่กินอยู่ใช้อยู่เนี่ย วางทุกอย่างแล้วก็มา นั่งร่วมกันนะเป็นการนี่เป็นหลักที่หนึ่งในการทำสมาธิคือว่าปล่อยทุกอย่างวางทุกสิ่งทิ้งทุกเรื่อง ทำงานที่เราตกลงไว้เฉพาะหน้าเนี่ยให้เสร็จก่อนนะงานร่วมกันตอนนี้คือถ่ายรูปหมู่ใช่ไหม พอเราเข้าที่ปุ๊บช่างภาพก็จะนับหนึ่ง นับหนึ่งเราก็หายใจเข้าลึกๆหลังตรงใช่ไหมยืดคอขึ้นนะเพราะถ่ายรูปเราต้องเห็นสง่า ถ้าเรานั่งห่อตัวนั่งอยู่หลังคนอื่นเขาบังเราหมดนะเพราะหนึ่งหายใจเข้าหลังตรง สองยิ้มน้อยๆจะได้ดูหล่อดูสวย บางคนบอกเป๊ปซี่ happy อะไรก็ว่าไปแต่ถ้าเราผ่อนคลายด้วยการยิ้มปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดอัศจรรย์ในร่างกายเราขึ้นมาทันทีเกิดความผ่อนคลายกล้ามเนื้อและประสาทพอช่างภาพนับสาม เราทุกคนจะนิ่งสำรวมทันทีจะไม่ยุกยิก ไม่ก้มหน้าเหลียวหลังไม่ลงกระเป๋าไม่พูดแกะเก่าแล้ว รอเสียงชัตเตอร์ดังแชะ พอรับสามแล้วรอนิ่งไว้เนี่ย ช่วง